สวัสดีนะครับเพื่อนๆพี่นะครับ นะครับมื้อเช้าก็ เร่งนิดเดียวนะครับมื้อเช้าเร่งนิดเดียวนะครับก็เร่งอยู่ประมาณนี้แหละครับนะครับ นี่ นะครับประมาณนี้แหละ ไล่เฉียง กะบ่ได้เร่งแห้งครับเร่งนิดเดียว แล้วก็อยู่ที่วิธีการต่อนำนะครับ เวลาเราหมุนแม่นบ่ครับหมุน volume ตัวนี้ นี่สามมิติ มื้อเช้าหมุนนี่นี่ครับ หมุนนี่ก็ได้หรือจะหมุน อันของรถยนต์ก็ได้นะครับ อยู่ที่เราเลือก เราเลือกแยกเอาเลยนะครับกลางแซกเบส sub เบสนะครับ sub เอา sub เบสนะครับ sub เอาแล้วเอาไปใส่ อย่างอื่นก็ได้เอามาใส่นี่ก็ได้นะครับ เสียงกลางแซก กลางแซกนะครับ พวกนี้มันนี่ ใส่กับเบสถามว่าใส่กับเบสได้บ่บ่ได้หรอกเพราะว่าใส่แล้วมันคนเสียงมันคนละอย่างคนละอย่างกัน เสียงมันต้องไปใส่เขาต้องใส่ให้ถึกให้ถึกทาง มันก็พอได้อยู่แต่มันเสียง มันบ่แม่นเบสมันบ่แม่นเบสคือพวกนี้ พวกนี้มันจะเป็นเบสโดยตรงเลยนะครับจังสี่ดีจังสี่ดีกว่านะครับ